ครับวิลกราบสวัสดีครับผมพีดมเกมเมอร์พีดม Channel วันนี้ผมจะมา cast เกมใหม่ครับชีวิตเรากันต่อ part ที่หกกะ นะหกเลยเฮ้ยเหี้ย จะเอมเลยไอ้สัตว์ทองเราได้กี่เม็ดแล้วเนี่ยแต่พักก่อนเราได้เราได้เราได้ทองนะฮะวันนี้ผมจะมา ทำประตูเป็นอย่างเนี้ยเป็นกี่ติดอย่างเงี้ย ทั้งหน้ากูมีเสียงอะไรบางอย่างอะ ทองได้สิบอันแล้วก็ขออนุญาตทองออกนะฮะ แป๊บนึงฮะ เดี๋ยวทองใส่เขาเดิมฮะ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวเอาทองใส่เขาเดิมอยู่นะ แต่กูต้องหากล้องไว้ก่อน ไว้ตรง เกมตรงกลางไม่มีอะไรที่ปวดหัว มันไม่เป็นเกมใหม่ครับ โอเคเรียบร้อยในข้างหน้ากูมีเสียงอะไรชึกชับชึกชับ ครับมาหาใครครับพี่ซอนดี้ พี่มานี่พี่มีปัญหาตลอดเลยนะพี่นะ เป็นรูปปัญหาเหี้ยอะไรนะพี่เอ้ย ครับผมคุยกับซอมบี้ก็เป็นนะฮะโอเค เออเข้ามาได้อย่าหัดเข้าไอ้หนุ่ม จำไว้ วันนี้ภารกิจหลังเราครับหา diamond ฮะ หา diamond ให้เจอครับท่านผู้ชมภารกิจหลังของเราวันนี้ แล้วมันก็ยังยืนหน้าร้านยืนอยู่ได้นะฮะหาดาบก่อน พี่มีขวานอ่ะมันจะไฟกับขวานใช่ไหม ไฟกับขวานได้ได้จะไฟกับขวาน เข้ามาไอ้เหี้ยมึงเข้ามามันก็ตับเลยอ่ะตายซะตอนนี้กู ปวดแสบปวดร้อนมากอย่าตายนะเว้ยถ้าตายกูเกิดที่ไหนไม่รู้เนี่ยเลือดเหลือโอ้โหเหรียญเสียไปครึ่งหนึ่งเลยซับ นะ หายไปครึ่งหนึ่งเลยอะ ไปเล่นเกมเอากล้องอย่าเอากล้าเอาอย่าเอาหน้าใกล้ใกล้ใกล้กล้องมากดีกว่านะ กล้องอยู่ตรงริมโทรศัพท์อะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะฮะ โอเค ถ้าผมแปลกๆว่าทำไมผมถึง นั่งเล่นอย่างนี้ก็ผมทำห้อง cast เกมเป็นห้อง cast เกมเดี๋ยวถ่ายให้ดู ทำเสร็จมันมาไอ้หนุ่มเอ้ย เป็นโต๊ะคอมมันเล่นโทรศัพท์อะแจ๋วไหมไอ้น้อง มีหนังวัวหนังควายอะไรตัวนี้แล้วมีเนื้อซอมบี้ แดกเนื้อซอมบี้ก็ได้สัตว์ แดกก่อนนะพอนำชีวิตไปแล้วเสือก โอ้ยเนื้อ เวรกรรมของกู เนื้อไม่ค่อยมีเลย ฮะ เลือดกูยังขึ้นไหมเนี่ย เคฝนตกนะฮะ โอ้ต้นไม้เกิดบ้างข้างบ้านโอเคต้นไม้เกิดข้างบ้านเลย นะครับเราจะถึงเวลาเรากันทำฟาร์มเข้าครับเราต้องการเรามีทองแล้วนะครับเอ้ยใช่เรามีแร่เหล็กแล้วนะฮะเราต้องการทำฟาร์มทองเอ้ยฟาร์มข้าวนะครับ เออ หลังจากนั้นสัตว์ไปไหนหมดไปสัตว์ เกมนี้จะจุดประสงค์คือหา diamond หา diamond ก่อน หา diamond แล้วหา diamond แล้วก็จะ จะจะจะทำฟาร์มข้าวนะแป๊บเดียว นะฮะจะทำฟาร์มข้าวฮะลงไปก่อน ดื้อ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  สร้างหัวมันอ่ะเอ้ย diamond ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่มีท็อตเนี่ยอันตรายทีเดียวนะฮะ เสียงเบาเสียงค่อยเลยขอโทษด้วยที่เกียจเอาปากไปใกล้ไมค์ โอ้ปิดปิดกล้องได้ไหมพี่ โอเคปิดกล้องได้นึกว่าปิดไม่ได้สัส นะรีบเปิดกล้องไม่ดีเลยทำไม เวลามันก้มหัวเข้าไปนะมันจะใกล้ไมค์ตลอดนะฮะ โอเคครับท็อตอยู่ไหนท็อต ท็อตฉันอยู่ไหน ผมไม่รู้เป็นไรสกรีนสดไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้ รอแท็บเล็ตก่อนนะฮะเดี๋ยวจะสกรีนสดแม่งให้ดูเลยครับผม ท็อตท็อตท็อต ไอ้เหี้ย ดูนะ <laughs> แตกไหม โอเคครับเอาอีโทไฟเบอร์ไปด้วยนะครับขนแกะเก็บไว้สัก อ๋อมีข้าวอยู่แล้ว เขาจะทอส ต้นไม้มาหนึ่งอัน ทำการครับจะครับโว้ย วันนี้จะเล่นกับเพื่อนก็ไม่เล่นไหมครับอ่ะ นะเล่นกับเพื่อนกูไม่เล่น ไม่เข้าใจเลย นะท่านผู้ชม มาลงล่างกัน เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหล็กกูพังเร็วจังวะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำทำนี่ก่อนทำนี่ก่อนนะ โอเคเอามาเสียนมาครับเป็นไม้ก่อน ทำไม้หมดแล้วก็ กลายเป็นแท่งไม้นะฮะ โอเค ทำ pickaxe ก่อน pickaxe เหล็ก เหล็กกูยังไม่เผาเลยครับ โอเคเสร็จแล้วทำแม่งเลย pickaxe ทอง ไม่รู้ใช้ได้ไหมลองทำดูก่อน เฮียได้ชุดทองด้วยสัตว์ไม่เป็นไรเฮ้ยเชี่ยเอาดาบทำไม เนี่ยดาบเนี่ย อ้าวค้างโอเค พอ พอละพอละไอ้หนุ่มพอละ ค่อยขึ้นมาเผาต่อนะฮะ ดาบ ดาบก็เก็บไว้ด้วยเอ้ยดาบไปด้วยดีกว่าเผื่อเจอตัวเหี้ยข้างล่างฮะ ไม่ work ฮะ มันไม่ไม่ work เลยถ้าจะเจอตัวอะไรข้างล่างนะ โอ้เต็ม ค่อย ค่อยเฮ็ดหนีไปเลยมามาลง เดี๋ยวผมลงไปยังด้านล่างนะ มันตัดไม่ได้นะคลิปนี้ทำไมกูใช้ตัวบันทึกหนึ่งเพราะตัวบันทึกนี้เป็นตัวบันทึกที่สุดยอดมากเลยของ ประเทศ บันทึกวิดีโอก็ได้สกรีนสดก็ได้กูสกรีนสดไปเที่ยวหนึ่งแล้วมันไม่ได้ยี่สิบนาที มันไม่ขึ้นหน้าจอผมเลยนะไม่รู้เป็นไรแรมกูไม่พอหรือยังไงนะกูก็ไม่เข้าใจฮะ เค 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 เย่ โอเคครับ เนื่องจากว่าลงมาเที่ยวก่อน เจอแต่ทอง ครั้งนี้จะไม่ยอมแพ้ ผมจะเจอแต่ diamond นะฮะ ต้องได้ diamond ก่อนแล้วกูจะกลับ ขึ้นไปทำฟาร์มข้าวนะครับวันนี้ กูได้เอาตัวคาร์บอินเฟเวอร์มาไหมเนี่ย ชิปหายไม่เอามาไม่ไรก็ขึ้นไปเอาก็ได้ไม่อยากไม่อยาก อืม มีอย่างน้อยซาโตด ขอตัวที่เงียบไปนะฮะ บุ๊กไม่มีอะไรจะพูดครับผม ผมไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ ต้องหาทองอย่างเดียวช่วงนี้ ขุดไปจนกว่ามันจะพัง แล้วก็มา กูเจออะไรนะฮะ ตรงนี้จะไม่ปลอดภัยนะครับ เราต้องถอยหลังกลับมาฮะ เพื่อไปจุดต่อไปที่มี diamond นะครับ เราจะไปจุดต่อไปที่มี diamond โอเค สวยงาม ตรงนี้เราจะ เออ diamond อยู่บนหัวเราหรือเปล่านะ เราต้องเสี่ยงดูหน่อยแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย กูไม่เสี่ยงนะเฮ้ย คุณพี่ตัวมันเนี่ย ฮาฮาตะแหลกเลยรู้ไหม แต่ก็ถ้าเราหาไม่ว่าเราก็อะไรก็ค่อยหากัน part หน้าดีกว่านะครับ ถ้าหาไม่เจอช่วงนี้นะฮะ ไม่เจอช่วงยี่แหลก แหลกหน่อยเดียวเองไอ้สัสเลย ผมจะได้ เนี่ย แต่ถ้าไม่เจอช่วงนี้ก็ต้องเป็น part หน้านะ น่าจะใช่นะฮะ เรียบร้อยฮะ ขึ้น ขึ้นทำฟาร์มข้าวดีกว่าเรามีเหล็กแล้วสามารถทำกับแป้งน้ำมาทำได้ฮะ ปะขึ้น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  ดิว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 ไอสัตว์จะดิวดิวดิวทำไมวะ โอเคนะโย โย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  โยไม่ใช่พีทพงไฟครับ มุกนี้เก่าไปไหมเนี่ยพีทพงไฟ โอเคครับ ขึ้นไปฮะขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆ ฝากกดติดตามด้วยนะผมบีลมเกมเมอร์จะทำให้คุณไม่มีให้มีความสุข ถ้าเครียดอะไรมาก็นึกถึงผมบีลมเกมเมอร์หรือนึกถึง ดีเจบาร์เกมเมอร์ก็ได้ นะ นึกถึงผมคนเดียวมันไม่ดีไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย เดี๋ยวเรามีหินสำหรับการทำฟาร์มแล้วนะฮะ โอเคเรามีหินสำหรับการทำฟาร์มแล้วใช่ไหม เจลขึ้นมาในค่ำเลยในวาย นะ ฝนตกนะฮะโอเคเราจะทำ ฟาร์มตรงไหนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมของก่อนเดี๋ยวเตรียมของก่อนสิ พ่อหนุ่มนี่ไม่ใจร้อนใจเย็นหน่อยโอ้ตายแล้วไม่เตรียมของที่เราต้องการ นะ เด็กๆ โอเคเราจะเอาหินมาทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวจะเอานี่มาทำไมเนี่ย ยังหาไม่เจอเลย โอเคนะเก็บ pickaxe ฮะเอา pickaxe ทองไว้ใช้ดีกว่า pickaxe ทองไว้ใช้นะฮะ ไม่เจอเพชรเลยไอ้พี่หนุ่ม ทองไว้ใช้ดาบทองเอ้ยเอาไว้ตีผี เต็มเต็มแล้วโอเค มาคราฟนี่กว่า โอเคไปขุดกันเลย โอ้ยมันค่ำเร็วๆแท้เลยคือ นะ กวนกูจังเลยนะแลกอีกแล้ว นะครับขออนุญาตปิดหมดนะนะ มันแหลกเกินไปไหมพ่อหนุ่ม ใช่หรอกผมจะทำฟาร์มข้าวไงมันจะรบกวนก็เลยขออนุญาตปิดนะฮะขออนุญาตปิด ปิดไปเลยดีกว่า โอเคเราจะทำประมาณตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ย เอาตรงไหนตรงไหนตรงนี้ดีกว่าครับอยู่โล่งก็ปิดไว้นะฮะ ขุดครับขุดขุดขุดครับขุด เดี๋ยวจะไปเผาเหล็กครับเพื่อทำกระแป๋งน้ำอะ เราจะไม่ทำฟาร์มข้าวใหญ่เกินไปนะครับเนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีผลผลิตของเมล็ดข้าวเลย เมล็ดข้าวก็มีอยู่อันเดียวนะครับท่านผู้ชมเราจะทำตรงไหนดี นี่ขุดดินให้มันเสมอเฉยๆนะ โอเคโอเคโอเคนั้นข้างบ้านนี่แหละไอ้สัตว์ อะไรโอ้สิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเคโอเคครับผมจะ ที่ทำก่อนนับช่อง หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดได้ โอเค โอเคใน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 อันไหนจะเอาอะไรนะจะเอานี่ฮะ โอเค ช้ามากเลยรู้ไหมรู้ตัวไหมเนี่ยเกมกูช้ามากเลยตอนนี้ โอเคฮะ เผาก่อนเผาก่อน เผาทำกระแปงนะฮะ ระหว่างเผาทำกระแปงน้ำระหว่างเผารอแล้วเราก็เตรียมงาน เตรียมการเตรียมการนะฮะที่ขุดฮะโอเค ก่อนอื่นเขาญาตออกไปนอกบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอสว่างหน่อย ขอทอดต้มเสร็จสว่างหน่อยยี่สิบอัน โอเคสามสิบห้าอัน มา ใช้บานรอบบ้างฮะปรึส บึส บึสนะฮะ บึสนะฮะ โอเคเห็นมันนับช่องห้าช่อง ทำตามเขาบ้างฮะทำตามทำตามเขาบ้างดีที่สุดฮะ ไหนวะเท่าไหร่วะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่สี่ช่อง เนี่ยมาสี่ช่อง ทำดินมาอุดก่อนเลย หนึ่ง สองสาม สี่ช่อง โอเคฮะแล้วก็ ทำการ อย่างนี้ เรามีน้ำฝนอยู่ฮะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงว่ามันจะ เป็นไปไม่ได้เลย นะครับเราทำฟาร์มไปฟาร์มข้าวแล้วกันนะฮะ แต่กูลืมใส่น้ำช่วงนี้ โอเคโอเค เฮ้ย จะเอ <laughs> ปิดโหมดผีเลยไม่เหมือนตัวเขียวๆวะ <laughs> ไอสัตว์ตกใจหมดเลย โอเค โอเคตอนนี้ ตอนนี้ มีน้ำฝนช่วยนะฮะ เฮ้ยแหลกดิ แหลกแล้วไม่ดีเลยเนี่ย มันจะได้แท็บเล็ตไหมเราจะไปถามดูครับว่าจะเสร็จตอนไหนนะ โทรมาแล้วนะโอ้ยโอ้ย ช่วงนี้กำลังคิดฮอดแท็บเล็ตเลย เดี๋ยวไปดู คุณค่าของเหล็กของเราฮะ มาแปดอันฮะครับเลยฮะ ไอสัตว์ เดี๋ยวสิ มีสี่ช่อง โอ้โห ช้ามากเลยอะ โทรศัพท์กูโทรเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอเคครับ แป๊บแป๊บแป๊บ ช้ามากจนแบตจะหมดเนี่ย โอเค ได้แบตหมดนะฮะ ต้องรีบแคสให้คุณดูก่อน จะได้หยุดวิดีโอไว้ทันนะ ช้ามาก นะ โอเค เราไปตักน้ำก่อน แล้วน้ำอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โชคดีมีน้ำใกล้บ้าน ยุบมาแล้ว เอา วับ เรียบร้อยครับ อยากให้มันโตเร็วก็ต้องอย่างเงี้ย ปั๊บ อย่างเงี้ย โอเค จะได้มาแล้ว เราจะไม่มีเมล็ดฟักทองเราทำอย่างนี้ไปก่อนดีกว่านะ โอเคครับ ทำฟาร์มข้าวฟาร์มเดียวฮะ โอ้ ทำสูตรแล้วเนี่ย ผมมีสูตรมา ผมเรียนสูตรเขามาเนี่ย เขาบอกว่าครับนั่นมันสว่าง ข้าวต้นข้าวเยอะๆเลยฮะ เออทัดหมดไม่เป็นไร ในข้าวสองเม็ด โอเคเมล็ดข้าวสองเม็ด วางเลย หนึ่ง สอง สอง สองเม็ดเองเว้ย โอเค ทำก่อนครับ ผมจะทำฮะ เฮ้ย ข้าวไม่เห็นข้าวไปไหนวะ เร็วสิ ข้าว drop ดิข้าว แม่งเอ้ย ข้าวไม่ drop เลย โอเค ข้าว drop แล้วหนึ่งเม็ด เออ ไม่ข้าวเราเกิดเร็วขึ้นนะฮะ โอเค สองเม็ดแล้ว จาวินมีอะไรวินเอ้ย มียัง ท่านวินมาดูอะไรเหรอฮะ ท่านวินสุดหล่อ โอเคเร็ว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  นะฮะ โอเค โอ้เย็น มันคือเย็นเดี๋ยววะ เอออย่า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 แตะอย่าแตะอย่าแตะอย่าแตะยูชูยูชู ยูซื้อก่อน
ไปไปใส่กระบะ
โอเคครับ หาของหาหาของ หาเมล็ดซีดหรือเมล็ดข้าวนะฮะ หนึ่งเม็ดแล้ว ย่ารีบเกิดเร็วหน่อยย่ากูจะได้ หา โอเคครับไปเรื่อยๆตาม step ฮะ ตาม step แล้วฮะ เฮ้ยไม่เจอเมล็ด seed เลยอะ มาหา seed ตอนคืนนี่นะ เออได้สามเม็ดป่ะคุ้มอยู่ปลูกข้างนั้นก่อนนะ ค่อยปลูกเยอะกว่านี้ ให้มัน drop กันเอาเองฮะ ที่ทำไมมันอ๋อวางไม่ได้มันใกล้ไฟเกินไปเดี๋ยวกูจะย้ายไฟขึ้นข้างบนนะ โอเคขอย้ายไฟ โอเคครับ ปาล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 า โอเคฮะเรียบร้อย ผมค่ายิงกับการทำนี้เคก็มีแล้วมาแล้วคงจะลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับผมพีโดมเกมเมอร์พีโดม channel ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ